จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ 22 พฤศจิกายน 68 กองทัพภาคที่ 2 ชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุด จากการตรวจสอบมีดังนี้ค่ะ 1. พื้นที่ปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ทหารกัมพูชาใช้โบราณสถานเป็นบังเกอร์ พร้อมสร้างกระเช้าขึ้นเนิน 350 จริง ส่วนการเพิ่มเติมกำลังในห้วง 15-16 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมา เป็นกำลังในสังกัดทหารประจำรัตนคีรี พท.1 ประมาณ 150 นาย ทหารประจำกำปงธม ประมาณ 90 นาย และทหารประจำจังหวัด กองพันทหารช่างภูมิภาคทหาร ประมาณ 15 นาย รวม 255 นาย 2. ในพื้นที่ภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษ ยืนยันว่ายังคงมีรถถังทิศตะวันตกภูมะเขือ 10 คัน มีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่จริง 3. พื้นที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ทหารกัมพูชายึดเนิน 677 จริง มีการวางทุ่นระเบิดรอบพื้นที่จริง 4. พื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี มีทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด 800 นาย และอยู่บริเวณเนิน 745 ประมาณ 50-60 นาย และล่าสุดทางด้านของเพจมังกรซ่อนตัว ก็โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์บริเวณชายแดนในจุดพื้นที่ช่องอานม้า โดยระบุว่าทหารไทย กัมพูชา ปะทะคารม หลังพบท่อกาลักน้ำพาดข้ามแดน รอหน่วยเหนือสองฝ่ายเคลียร์ปมเขตพื้นที่ ทหารกัมพูชาชุดหนึ่งได้ออกลาดตระเวน เลยเขตแดนที่กำหนดไว้ และมาพบเข้ากับทหารไทยที่มาสกัดเอาไว้ ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันเล็กน้อย ทหารกัมพูชาชี้แจงว่าตามมาดูว่าใครมาตัดท่อน้ำที่ต่อเป็นการลักน้ำจากอ่างเก็บน้ำ ด้านทหารไทยก็บอกว่าอ่างเก็บน้ำอยู่ฝั่งไทย ท่อที่มาต่อใช้การลักน้ำก็พาดเข้ามาในเขตไทย แบบนี้เข้าข่ายลักลอบใช้น้ำของไทยนี่ ทหารกัมพูชาก็เลยแย้งว่าถ้าเป็นของเขตไทยจริงทำไมเมื่อก่อนเราถึงเข้ามาได้ตลอด ทหารไทยจึงบอกว่าที่ผ่านมามันเป็นการบุกรุกเขตแดน และตอนนี้ขอให้ถอยลงไปก่อนตามแนวเขตจริง ส่วนเรื่องท่อน้ำทหารไทยระบุว่าให้ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้หารือร่วมกัน หากตกลงกันได้ก็สามารถอนุญาตให้มาต่อใหม่อย่างถูกต้องได้ ทหารกัมพูชาบอกว่าผู้บังคับบัญชาของเราไม่เคยสั่งให้ตัดท่อน้ำทิ้งนะ ทหารไทยจึงตอบว่าไม่ว่าเจ้านายคุณจะสั่งอย่างไร แต่อ่างเก็บน้ำอยู่ในฝั่งไทย ขอให้ถอยไปตามแนวเขตแดนก่อน
ตึกจะได้บางตรงงู ไม่ก็คือ อยากให้ถอยกลับไปตรงเดิมก่อนอย่าเพิ่งออกมา
អុយมันអុយនូត្រេអុយទូនូបាដែល
มันได้เนินไหน
ដេចបងនូពីមុន
อ๋อ
ពីមុនយើងធ្លាប់នៅដេកកន្លែងយាមទឹកហ្នឹងអានេះយើងដេកយាមតាមបេកចោលកាប់យោ
เพราะว่า
ហើយ យើងនិយាយ ឃើញចេះ
គេលួច គេលួច គេលួចគេលួច
កុំឲ្យគេលួច
អឺ
លួចអុយ
លួច ទៅយោ
កាត់ទៅ យកខ្ញុំ ទីទៅ មីសិន
លួចកាប់ ទៅយោទឹក ឲ្យជួបមេសិន
อ๋อกัดเถอะ
កាប់ទៅយោ
ตะโย
ទៅយោទឹកនេះ ណា
อ๋อ
ว่า
อารากาบ เขาว่ามีคนมาตัดน้ำ คันมาดมันเคยโมแค่ไหนเต มันเคยโมกัดตึกแค่ไหนเต
เรื่องนั้นค่อยไปคุยกันข้างบน ให้เจ้านายเขาคุยกันแต่เรื่องนี้
อันนู้นอ้อยมีกี่ ยายนี่
เรื่องออกมานี่มีการเอาเนี่ยมาใช่
នេះទៅ យោ ខ្ញុំប្រើរហូត
นะ
លួចកាប់របស់ខ្ញុំអស់លីង
อ๋อตัดท่อ
เอาก็พื้น ตัดท่อมันท่อตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยไง
อันนี้เกิดเขตคันไทย
អត់មានកន្លែងទឹកខ្ញុំធ្លាប់ប្រើទៅណាខ្ញុំប្រើទៅហ្នឹង
ตีเบอร์บองอันนี้อ้อยมีตึกยายเนี่ยสั้น
អានេះ បាទ
อ้อยมีใครเลยยายเนี่ยเบอร์เปรตึกในบ้านมัดอ้อยเปรแต่นี่มีโมปรามัดมันอ้อยเปรตอนเตร
ហ្នឹងហើយ មេមិន ឲ្យប្រើ មេខ្ញុំឲ្យប្រើនេះ យើងនិយាយឲ្យអស់
เต มีขันบองอ้อยเปรมีมัดมันอ้อยเปร
អត់ឲ្យប្រើពួកកន្លងមក
สนี่บองก็
ខ្ញុំប្រើទឹកនេះដឹងអស់លោកនៅណាខ្ញុំប្រើពី 3ជំនាន់
บอง
ว่าว่า
ហ្នឹង តាំងពីព្រះភងព្រះយុទ្ធ ព្រះតែមចៃគេប្រើឆ្អែតមិនអីផងហ្នឹង
แต่สนี่กินอ้อยมูเฮ้ยอ้อยตู้ ดูไข่เดลนูไข่โนมันอ้อยมูไข่เน่
ចុះអស់លោកធ្វើហ្នឹងខ្ញុំដែរទៅខាងខ្ញុំដែរទៅខាត់ដែរ
เริ่มมา มันมา
เอาแปลก่อน
ไอ้
เพราะว่า
ឥឡូវចាំ មើលខ្ញុំទេ ជួបមេខ្ញុំសិន ដូចគ្នា ទេ
ว่า ถ้า บอง ตัวใหญ่น้องมีบองเส้น อ้อยมี ตึกปีไฟใหญ่ขึ้นเนี่ยครับตึกเตรไม่เปริญบ้าน อ้อยมีตัวใหญ่เนี่ยเส้น
ខ្ញុំ ទឹកខ្ញុំធ្លាប់ប្រើមិនគឺខ្ញុំប្រើអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំនិយាយអស់ទេ
បាទ
ចាំមើលឲ្យគេជួបសិនណា
ស្នេះ នេះម៉ានងយាយនេះដេចបងជួលមកខែនេះឲ្យបងទូវិញ
អីនោះធ្វើនោះទៅវិញ
ទេអានេះវាកើតខៃថៃ
អត់មានទេរឿងទឹកដីទុកឲ្យថ្នាក់លើដោះស្រាយ
អុយ មី
យើង នេះយើងសាមគ្គីគ្នាស្រឡាញ់គ្នា
អុយមីគី ตัวใหญ่គ្នាទៅ
ម៉ឺ នកាន់ម៉ឺនដើម
បានត្រេម៉ាត់សុំឲ្យបង
มันว่าไง
ចេញទូសិន
มันว่าไง
យើងនៅមុខយើងស្រឡាញ់គ្នា សាមគ្គីគ្នាបានច្រើន
เดี๋ยวแปลกูก่อน มันว่าไง
เพราะว่านี่ไอ้ทางเส้นพวกเนี้ยมันแต่ก่อนก็ยังใช้ได้แต่ทำไมมันตอนนี้มันใช้ไม่ได้
ណា
ก็มันเป็นการลุกล้ำไง
យើងនេះយើងអត់ដឹង ទេអា រឿងទឹកដីរឿងអីណា
เป็นการ สร้างขึ้นมา